เชียงใหม่ เป็นคำที่มีความหมายว่า เมืองใหม่ ตอนสร้างเมืองมีประวัติตามหนังสือเรื่องของชาติไทยว่า พระเจ้าเม็งราย กษัตริย์แห่งเมืองหิรัญเงินยาง ครองราชสมบัติในนครกุมกามมาได้ห้าปี วันหนึ่งได้เสด็จประพาสถึงดอยอ้อยช้าง คือดอยสุเทพ ได้ทอดพระเนตรที่นั่นเป็นชัยภูมิที่ดี และทรงฝันว่ามีบุรุษท่านหนึ่งมาบอกว่าถ้าอยู่ที่นี่จะมียศและสมบัติมากนัก ด้วยเหตุนี้พระเจ้าเม็งรายจึงดำริจะสร้างพระนครใหม่ในสถานที่นี้ การสร้างเมืองนี้พระเจ้าเม็งรายถือเป็นการใหญ่ จึงได้เชิญพระยาร่วงเมืองสุโขทัย และพระยางามเมืองแห่งเมืองพะเยา ผู้เป็นสหายมาร่วมปรึกษาหารือด้วย เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงขนานนามเมืองนี้ว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เมื่อพระเจ้าเม็งรายสร้างเมืองเชียงใหม่ และได้ตีแคว้นหริภุญชัยสำเร็จแล้ว ก็เสวยราชย์อยู่ในเมืองเชียงใหม่ และให้ขุนครามโอรสเป็นเจ้าชายชัยสงครามไปครองเมืองเชียงราย ครั้นถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ พระเจ้าเม็งรายสิ้นพระชนม์ เจ้าชัยสงครามก็ได้เสวยราชย์แห่งแคว้นลานนาไทยสืบต่อไป และได้เสด็จประทับอยู่ณเมืองเชียงราย ส่วนเมืองเชียงใหม่นั้นให้เจ้าแสนภูโอรสองค์ใหญ่อยู่ครองสืบไป พระเจ้าชัยสงครามเป็นกษัตริย์ได้เพียงสิบปีก็สิ้นพระชนม์ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เจ้าแสนภูก็ได้เป็นผู้สืบราชสมบัติ พระองค์ได้บูรณะสร้างเมืองเชียงแสนขึ้นมา และได้เสวยราชย์อยู่ในเมืองเชียงแสนนั้น จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ้าแสนภูก็สิ้นพระชนม์ เจ้าคำฟูโอรสก็ได้ครองราชสมบัติสืบต่อไป และยังคงตั้งราชธานีอยู่ที่เชียงแสน ส่วนเมืองเชียงใหม่ให้เจ้าผายูโอรสไปครอง ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พระเจ้าคำฟูสิ้นพระชนม์ เจ้าผายูก็ได้เป็นกษัตริย์สืบต่อไป และได้เสวยราชย์อยู่ที่เมืองเชียงแสน จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จึงย้ายราชธานีมาตั้งที่เชียงใหม่ และเสวยราชย์ต่อมาในเมืองเชียงใหม่ จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบ พระเจ้าผายูสิ้นพระชนม์ เมื่อพระเจ้าผายูสิ้นพระชนม์ เจ้ากือนาโอรสก็ได้เสวยราชสมบัติสืบต่อ ในรัชกาลนี้ พระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ได้ไปประดิษฐานในนครเชียงใหม่ ถัดจากพระเจ้ากือนา ก็ถือพระเจ้าแสนเมืองมาโอรสพระเจ้ากือนาก็ได้เสวยราช เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในรัชกาลนี้ เจ้าท้าวมหาพรหมผู้เป็นอนุชาของพระเจ้ากือนาที่ครองเมืองเชียงราย คิดขบฏยกทัพมาแย่งราชสมบัติ เจ้าท้าวมหาพรหมพ่ายแพ้หนีไปพึ่งพระยาบรมไตรจักร และเจ้าท้าวมหาพรหมได้ไปชักนำกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาตีเมืองเชียงใหม่ด้วย แต่ก็ยังตีเชียงใหม่ไม่ได้ จึงยกทัพกลับไป ภายหลังเจ้าท้าวมหาพรหมมาลุแก่โทษ พระเจ้าแสนเมืองมาก็ทรงยอมยกโทษให้ และให้กลับขึ้นไปครองเมืองเชียงรายตามเดิม พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พระเจ้าแสนเมืองมาสิ้นพระชนม์ เจ้าสามฝั่งแกนก็ได้เป็นกษัตริย์สืบต่อราชบัลลังก์ ครั้นนั้นเจ้ายี่ฝูกามซึ่งเป็นเชษฐาครองเมืองเชียงราย เป็นขบฏยกทัพมารบตีเชียงใหม่ แต่ต้องพ่ายแพ้กลับไป และได้หนีไปอาศัยพญาไสลือไทยแห่งเมืองสุโขทัย แล้วไปชักนำกองทัพสุโขทัยขึ้นมาตีลานนาไทย แต่ตีไม่ได้อีกเช่นเคย ก็ได้ยกทัพกลับ เมื่อสุโขทัยยกทัพกลับแล้ว พญาฮ่อลุ่มฟ้าแสหลวงให้คนมาทวงส่วยข้าว เพราะเจ้าสามฝั่งแกนไม่ยอมส่งส่วยให้ พญาฮ่อก็แต่งทัพเข้าตีเชียงใหม่ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับไป อีกสามปีต่อมา พญาฮ่อแต่งทัพเข้าตีเชียงใหม่อีกครั้ง แต่ก็ได้รับผลเช่นเดิม และพญาฮ่อได้แตกถอยไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองยอง ทัพเชียงใหม่ตามตีทัพพญาฮ่อถึงเมืองยอง จนข้าศึกแตกหนีไป คราวนี้เชียงใหม่ได้เมืองยองเข้ามารวมอยู่ในอาณาเขตด้วย พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เจ้าลกโอรสองค์ที่หกของพระเจ้าสามฝั่งแกน คิดขบฏจับพระเจ้าสามฝั่งแกน แล้วบังคับให้เวนคืนสมบัติให้แก่ตน และได้เถลิงพระนามว่า พระเจ้าติโลกราช จัดส่งพระราชบิดาไปไว้เมืองศาสตร์ แต่เจ้าท้าวชอยซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าสามฝั่งแกนเหมือนกัน ได้ยกทัพออกไปช่วยพระเจ้าสามฝั่งแกนกลับมาได้ แล้วก็แข็งเมืองกับพระเจ้าติโลกราช แล้วโปรดให้หมื่นโลกสามล้าน ยกทัพไปปราบ รับพระเจ้าสามฝั่งแกนส่งมาเชียงใหม่ เจ้าท้าวช้อยหนีไปอยู่เมืองเถิน เมื่อหมื่นโลกสามล้านตามไปอีกรอบ ก็ออกสู้รบจนสิ้นพระชนม์ ส่วนเจ้าเมืองเถินมีหนังสือรับแจ้งมายังกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเห็นเป็นโอกาส ก็กรีธาทัพขึ้นไปที่เชียงใหม่ แต่ขึ้นไปได้เพียงเมืองเถินเท่านั้น ทัพหมื่นโลกสามล้านก็ยกทัพลงมาสู้รบกองทัพกรุงศรีอยุธยาจนแตกกลับไป พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พระยาแก่นท้าวเจ้าเมืองน่าน แต่งอุบายมายังเชียงใหม่ ให้จัดทัพส่งไปช่วย เพราะศึกแกวที่กำลังจะเข้าตีเมืองน่าน แต่ความจริงไม่มี พระเจ้าติโลกราชทรงทราบ และโกรธมาก จึงยกทัพเข้าตีเมืองน่าน พระยาแก่นท้าวเจ้าเมืองสู้ไม่ได้ จึงหนีมาพึ่งกรุงศรีอยุธยา ส่วนทางเมืองน่านนั้น พระเจ้าติโลกราชก็หาได้อยู่ครองไม่ ทรงจะแต่งตั้งใครให้ดูแลไว้ เพราะไม่ช้าศึกชวาหลวงพระบางก็มาตีเมืองน่านอีกเป็นแน่ พระเจ้าติโลกราชแต่งทัพไปช่วยศึกชวาก็แตกพ่าย ต่อมาพระเจ้าสามฝั่งแกนสิ้นพระชนม์ พระเจ้าติโลกราชจึงปรงพระศพไว้ที่ป่าแดงหลวง แล้วสถาปนาสถูปบรรจุอัฐิธาตุไว้ณสถานที่นั้น พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พระยายุทิศเจียง เจ้าเมืองสองแควพิษณุโลก มาขอขึ้นกับเชียงใหม่ เจ้าพระยาติโลกราชจึงยกทัพลงมาตีหัวเมืองฝ่ายเหนือของกรุงศรีอยุธยา แต่ในที่สุดต้องพ่ายแพ้กลับไป อีกสี่ปีต่อมาพระเจ้าติโลกราชยกทัพไปตีชวา แต่ตีไม่ได้ต้องยกทัพกลับ แล้วยกทัพไปตีเชียงรุ้งสิบสองปันนาอีกสองคราว ตีได้เมืองทุ่นลาวองและบ้านแจ้ แล้วยกทัพกลับ พุทธศักราช สองพัน สมเด็จพระไตรโลกนาถ กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เสด็จยกทัพขึ้นมาตีเชียงใหม่ แต่ตีไม่ได้ต้องถอยทัพกลับ อีกสองปีต่อมาพระเจ้าติโลกราชยกทัพมาล้อมเมืองสองแควพิษณุโลก ทัพไทยตีฝ่าออกไปได้ ทัพเชียงใหม่ก็เลยยกทัพกลับ ต่อมาพระเจ้าติโลกราชยกทัพไปตีเมืองพลในแคว้นสิบสองปันนา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงยกทัพไปตีแพร่ ทัพเชียงใหม่ถอนตัวออกจากเมืองพงไปช่วยแพร่ แต่กองทัพกรุงศรีอยุธยากลับเสียก่อน ทัพเชียงใหม่ติดตามตีถึงเมืองเฉลียงแล้วยึดเมืองไว้ได้ อยู่มาไม่นานสมเด็จพระไตรโลกนาถมีพระราชศรัทธาจักทรงผนวก จึงให้ราชทูตไปขอสงฆ์จากพระเจ้าติโลกราช เพื่อทำสังฆกรรม พระเจ้าติโลกราชก็จัดส่งสงฆ์ถวาย แต่นั้นมาศึกระหว่างกรุงศรีอยุธยากับลานนาไทยก็สงบไปพักหนึ่ง จนพระเจ้าติโลกราชสิ้นพระชนม์ พุทธศักราช สองพันสามสิบ พระยอดเชียงรายบุตรท้าวศรีบุญเรือง นัดดาของพระเจ้าเม็งรายเสวยราชย์ต่อมา แต่ถูกถอดและถูกเนรเทศไปอยู่เมืองจวาด เมืองน้อย อยู่ได้อีก สิบเอ็ด ปีก็สิ้นพระชนม์ ต่อมาเจ้ารัตนราชบุตรขึ้นครองราชย์และเฉลิมพระนามว่า พระเจ้าภูตาธิปติราช หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพระเมืองแก้ว พุทธศักราช สองพันสี่สิบ ทัพเชียงใหม่ลงมาตีสุโขทัย แต่ไม่สามารถตีได้ จึงแตกทัพกลับไป จนปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบเอ็ด และพุทธศักราช สองพันห้าสิบสาม กรุงศรีอยุธยาแต่งทัพขึ้นมาตีแพร่ แต่ตีไม่ได้ก็ถอยทัพกลับ แล้วมีการศึกษาระหว่างสองประเทศนี้ติดพันกันอีกหลายคราว คือเชียงใหม่ยกมาตีสวรรคโลก และสุโขทัยครั้งหลังล่วงลงมาตีกำแพงเพชร ถึงพุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ยกทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่ ตีได้ลำปาง แล้วรบกับเชียงใหม่จนที่สุดแล้วก็เลิกรากันไป พุทธศักราช สองพันหกสิบหก พระเมืองแก้วตีได้เมืองเชียงตุง อีกสองปีต่อมาพระเมืองแก้วก็สิ้นพระชนม์ เจ้าท้าวเกศเกล้ากุมาร ผู้เป็นอนุชาเป็นผู้สืบราชสมบัติสืบต่อมา และเฉลิมพระนามว่าพระเมืองเกศเกล้า เสวยราชสมบัติได้สิบสามปี ก็ถูกท้าวคำทรายผู้เป็นโอรส คิดขบฏชิงราชสมบัติ แล้วจับพระเมืองเกศเกล้าเนรเทศไปเมืองน้อย ท้าวคำทรายปกครองบ้านเมืองได้ไม่ดี จึงถูกอำมาตย์ปลงพระชนม์ แล้วพระเกศเกล้าได้กลับมาครองเมืองใหม่ แต่คราวนี้ทรงปกครองบ้านเมืองวิปริตไปต่างๆ จึงถูกจับปลงพระชนม์อีก คราวนี้พระอุปโยราชล้านช้าง โอรสพระโพธิสารเจ้ากรุงล้านช้างมาเป็นกษัตริย์ ขณะที่อุปโยราชล้านช้างไม่มาราชการ ก็อัญเชิญพระมหาเทวีจิรประภา ราชธิดาของพระเมืองเกศเกล้าขึ้นครองราชย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันแปดสิบแปด พระมหาเทวีจิรประภา ทรงมีพระปรีชาสามารถในการปกครองเป็นอย่างมาก แม้ในทางต่างประเทศ เชียงใหม่จะถูกบีบอยู่สองด้านคือพม่ากับไทย ก็ทรงสามารถรักษาอธิปไตยของเชียงใหม่ได้ตลอดกาล เมื่อพ้นรัชสมัยของพระมหาเทวีแล้ว เจ้าชายเมกุติวงศ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระแม่กุแห่งเมืองนาย ก็ได้รับเชิญขึ้นครองราชย์แทน เมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสอง พระเจ้าเมกุติวงศ์ครองราชย์มาถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ก็ต้องเสียอิสรภาพให้แก่บุเรงนองกษัตริย์พม่า แต่พระเจ้าเมกุติวงศ์ทรงประกาศแข็งเมืองขึ้นอีก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด พระเจ้าบุเรงนองนำทัพมาปราบจับเอาพระเจ้าเมกุติวงศ์ไปกรุงหงสาวดี แล้วแต่งตั้งให้พระนางวิสุทธิเทวีขัตตินารีขึ้นครองเชียงใหม่แทน พระนางวิสุทธิเทวีสิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าบุเรงนองก็โปรดให้นรธามังช่อ ราชโอรสองค์ที่สองมาครองแทน เป็นอันว่าเชียงใหม่ตกอยู่ในอำนาจของต่างชาติมาอีกช้านาน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า อำนาจของพม่าอ่อนลง เจ้าองค์นกหรือองค์คำ เชื้อสายราชวงศ์ทางหลวงพระบาง ได้ช่วยเป็นกำลังใจให้ชาวลานนาไทยกู้เอกราช ขับไล่พม่าออกไปได้ จึงได้รับเชิญมาเป็นกษัตริย์ของเชียงใหม่ ทรงพระนามว่าพระเจ้าหอคำ แต่ความสงบเรียบร้อยของเชียงใหม่คงอยู่ได้มาเพียงสิ้นรัชกาลนี้เท่านั้น เพราะเมื่อพระเจ้าหอคำสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า ก็เกิดจลาจลถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก พระเจ้ามังระกษัตริย์พม่ามาตีเชียงใหม่ได้อีก แล้วตั้งนายทหารพม่าคอยควบคุมเชียงใหม่เข้าไว้ จากนั้นเชียงใหม่ก็กลายเป็นฐานทัพ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของพม่าที่จะลงมาเล่นงานไทยตลอดกาล สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงรู้สึกขัดเคืองพระทัย จึงกรีธาทัพไปตีเชียงใหม่ได้ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ทรงแต่งตั้งให้พระยาจ่าบ้าน เป็นพระยาวิเชียรปราการ เป็นผู้ครองเชียงใหม่ในฐานะประเทศราช ถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสถาปนาพระยากาวิละ เป็นเจ้าประเทศราช ศักดิ์เสมอโดยเจ้าผู้ปกครองนครเวียงจันทร์ ถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยุบประเทศราช แบ่งการปกครองออกเป็นมณฑล สำหรับเชียงใหม่อยู่ในมณฑลพายัพ และเป็นดินแดนของไทยมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังมีประเพณีอันสวยงามที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต นั่นก็คือประเพณียี่เป็ง เป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนล้านนาของภาคเหนือประเทศไทย ที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล หรือวันเพ็ญเดือนยี่ของชาวล้านนา โดยตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองของภาคกลาง หรือวันลอยกระทงนั่นเอง ซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูฝน ต้นฤดูหนาว ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาในวันนี้ นอกจากจะมีการลอยกระทงในแม่น้ำ ตามประเพณีลอยกระทงของไทยเราแล้ว ประเพณีอันสำคัญอย่างหนึ่งของดินแดนล้านนาของเราก็คือ การจุดประทีปโคมลอยขึ้นไปให้สว่างไสวอยู่บนท้องฟ้า โดยมีความเชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ และบ้างก็เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นอกจากประเพณียี่เป็งแล้ว เชียงใหม่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยอีกหลายแห่ง เป็นจังหวัดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นจำนวนมาก ในคลิปนี้ แอดจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ และถ้าหากท่านผู้ฟังท่านไหนเคยไปมาแล้ว รู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หนึ่ง สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางแห่งนี้ นับว่าเป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง ที่จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขา ที่อาศัยอยู่ตามดอยต่างๆทางภาคเหนือ เลิกปลูกฝิ่น และทำไร่เลื่อนลอย อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ป่าไม้ และต้นน้ำลำธารของประเทศถูกทำลาย ทำให้สถานีเกษตรหลวงอ่างขางแห่งนี้ จึงเป็นสถานที่ทดลองค้นคว้า และวิจัยพืชเมืองหนาว เพื่อนำผลการทดลองค้นคว้าและวิจัย ไปส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขาในพื้นที่ ปลูกทดแทนฝิ่นนั่นเอง สอง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ที่เลื่องชื่อในเรื่องบรรยากาศของทิวเขา ถ้ำ น้ำตก ป่าเขา จุดชมวิวอันเสมือนหน้าต่างบานกว้าง ที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้หลงไหลในการเข้ามาสัมผัสกลิ่นไอความเป็นธรรมชาติได้อย่างดียิ่งนัก เปรียบดั่งมนต์สะกดที่ให้ความงดงาม มีชีวิตชีวาแก่บรรดานักท่องเที่ยวได้ดีเหลือเกิน รับรองได้ว่า อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แห่งนี้ คืนพลังชีวิตให้คุณได้เพลิดเพลินหลงไหล ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวใดๆเลยทีเดียวค่ะ สาม อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ หรือมักเรียกกันว่า อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยสามพระองค์ ผู้สร้างเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ คือพญามังราย พญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหง พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ตั้งอยู่กลางเวียงเชียงใหม่ บริเวณหน้าหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ ด้านหน้าติดกับถนนพระปกเกล้า ซึ่งบริเวณนี้เอง ถือเป็นศูนย์กลางของตัวเมืองเชียงใหม่ หน้าอนุสาวรีย์มีลานกว้างขนาดใหญ่ เรียกว่า ข่วงสามกษัตริย์ หรือข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ สี่ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย สำหรับเมืองเชียงใหม่ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ซึ่งอบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์และชวนหลงไหลให้มาท่องเที่ยวแล้ว ยังมีสถานที่เคารพสักการะบูชาอีกหลายแห่งด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นคืออนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ซึ่งอนุสาวรีย์ของท่านตั้งอยู่ตรงทางขึ้นดอยสุเทพ ก่อนถึงน้ำตกห้วยแก้ว สำหรับนักท่องเที่ยวหลายท่านอาจจะเคยเดินทางไปเคารพบูชาบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีอีกหลายท่านยังไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัส ห้า สวนสัตว์เชียงใหม่ เป็นที่ทราบกันดีว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับทางภาคเหนือของไทยเรา และยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งด้วยกัน นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในฝันเด็กๆและบุคคลทั่วไปแล้ว ไฮไลท์สำคัญที่เราไม่ควรพลาดนั่นก็คือ ยังมีเจ้าหมีแพนด้าที่เดินทางข้ามฟ้ามาไกลจากประเทศจีน เพื่อสร้างสีสันให้บรรยากาศท่องเที่ยวเมืองไทยบ้านเราคึกคักยิ่งขึ้นไปอีกด้วย สำหรับงานนี้ ใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้แวะเข้ามาสัมผัสความน่ารักของบรรดาสัตว์ทั้งหลายในที่แห่งนี้ อย่ารอช้ากันนะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่รอทุกคนอยู่ค่ะ หก ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม หรืออีกชื่อคือดอยม่อนแจ่ม ดินแดนแห่งขุนเขาอันแวดล้อมด้วยทัศนียภาพที่งดงามตระการตา แหล่งท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้สำหรับคนรักการผจญภัยที่ได้แวะเวียนมาจังหวัดเชียงใหม่ เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นที่ขึ้นชื่อด้านแหล่งศึกษาธรรมชาติและจุดชมวิวในเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตที่งดงามอีกหนึ่งสถานที่เลยก็ว่าได้ เจ็ด ดอยอ่างขาง ดอยอ่างขางหรือสถานีเกษตรดอยอ่างขาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ ดอยอ่างขางตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางทิศเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ดอยอ่างขางเป็นเทือกเขาสูง ติดกับสันเขาพรมแดนประเทศพม่า จุดเด่นที่นักท่องเที่ยวไปเยือนดอยอ่างขาง คือการไปเที่ยวชมดอกไม้เมืองหนาว ภายในโครงการหลวงดอยอ่างขางนั่นเอง แปด เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี หลายท่านอาจจะเคยชินกับการเที่ยวชมสวนสัตว์เฉพาะในตอนกลางวัน แต่ที่สำหรับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแห่งนี้ มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รับรองได้ว่าใครที่ได้มาแล้วเป็นต้องสนุกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะสามารถสัมผัสวิถีชีวิตของเหล่าสัตว์แต่ละชนิดในยามค่ำคืนได้อย่างใกล้ชิด เป็นสีสันอย่างหนึ่งของสวนสัตว์ที่หาชมได้ยากยิ่ง แต่มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ เก้า ถนนคนเดินเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่ชอบเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่บ่อยๆ ย่อมต้องแวะเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศดีๆบนถนนคนเดินเชียงใหม่กันอย่างแน่นอน เพราะในทุกวันเสาร์อาทิตย์ เทศบาลเชียงใหม่จะปิดถนนส่วนหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านได้นำสินค้าหัตถกรรมมาวางขายบนถนน กลายเป็นถนนคนเดินที่ให้บรรยากาศคึกคักเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่มาจากทั่วทุกสารทิศ ให้สีสันความตื่นตาตื่นใจไปกับบรรยากาศความเป็นล้านนาไทยได้เป็นอย่างดี และอันดับที่สิบ หลายๆท่านน่าจะเคยไปมาแล้วอย่างแน่นอน นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร หรือที่มักเรียกกันว่าดอยสุเทพ ไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ และพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ซึ่งเป็นสถานที่ประทับช่วงฤดูหนาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่เพียงเท่านั้น ทว่าดอยสูงแห่งนี้ยังสมบูรณ์ไปพร้อมด้วยธรรมชาติอันงดงามหลากหลาย อุดมไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ป่า ประกอบกับการเดินทางก็สะดวก เพราะเชิงดอยสุเทพนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง หก กิโลเมตรเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเล่าประวัติกันด้วยนะคะ